ค่ะหลังจากพยายามธรรมชาติมาแล้ว1ปีค่ะก็ไม่ประสบความสำเร็จก็เลยได้มีการเข้าไปปรึกษาคุณหมอเบื้องต้นก่อนซึ่งปกติมี่อยู่ที่นิวยอร์กนะคะคุณหมอที่นิวยอร์กเนี่ยก็แนะนำให้ตรวจเลือดของมี่นะคะตรวจค่า AMH แล้วก็มีการฉีดสีดูท่อนำไข่ค่ะก็ทุกอย่างปกติดีค่ะสเปิร์มสามีก็ปกติดีคุณหมอก็เลยบอกว่าให้กลับบ้านไปลองอีกก็ลองหลังจากนั้นมาอีกประมาณ 3-4 เดือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณหมอก็เลยให้เริ่มทำ IUI ค่ะ ก็ IUI ผ่านการทำมา2ครั้งค่ะที่นิวยอร์กแต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จทั้ง2ครั้งเลยค่ะก็คือช่วงนั้นสถานการณ์ที่นิวยอร์กเรื่องโควิดค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะก็เลยเดินทางมาเมืองไทยพอดีค่ะแล้วก็เลยตั้งใจที่จะมาเริ่มทำ ICSI ที่นี่ค่ะ สำหรับมี่คิดว่าถ้าเริ่มต้นได้เร็วยิ่งเร็วก็ยิ่งดีนะคะเพราะว่าจริงๆขั้นตอนแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลาเยอะกว่าที่เราคาดหวังไว้เยอะเลยแล้วโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะบางทีมีอะไรสะดุดทีนึงเราไม่สามารถทำได้เลยทันทีเราก็ต้องรอรอบเดือนถัดไปนะคะแล้วก็ถ้าอยากมีลูกมากกว่า1คนด้วยก็ถ้าเริ่มต้นได้เร็วก็ดีค่ะมี่ยังคิดเลยว่ามี่น่าจะมาเริ่มเร็วกว่านี้ค่ะ ค่ะปัญหาก็คือคุณหมอบอกว่าน่าจะมาจากมีผนังมดลูกมีติ่งเนื้อนะคะแต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้ส่องกล้องไม่เคยมีการทำอะไรเลยค่ะก็คือคิดว่าตอนนั้นถ้าคือทำ IUI ไปกี่รอบก็ไม่น่าจะติดเพราะว่าผนังมดลูกไม่เรียบอะค่ะแต่พอมาเมืองไทยก็ได้รู้ด้วยว่าเราจริงๆเรามีไข่ตั้งต้นน้อยแล้วก็ AMH ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับอายุอะค่ะ คือเบื้องต้นคุณหมอก็แนะนำให้ส่องกล้องดูนะคะแล้วก็กำจัดติ่งเนื้อไปแล้วก็ให้ไปลองธรรมชาติได้แต่ว่าส่วนตัวมี่เนี่ยเรารู้สึกว่าเรารอมานานมากแล้วค่ะก็เลยคิดว่าอยากจะลองทำ ICSI เลยค่ะ มี่ก็เข้าไปในกลุ่ม ICSI ของที่เมืองไทยเนี่ยค่ะหลายที่เลยแล้วหลายๆที่เขาก็แนะนำที่นี่มาก่อนหน้านี้มี่เคยทำมาอีกที่หนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จจากการเก็บไข่หลังจากนั้นผิดหวังมาก็เลย survey area รอบๆอะค่ะแล้วก็ได้มาคุยกับคุณหมอ พอได้เข้ามาที่นี่ก็ได้มาคุยกับคุณหมอ คุณหมอก็ได้วางแผนการรักษาให้ใหม่ step 1 2 3 อย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้มั่นใจมากขึ้นว่า ถ้าทางแรกไม่ work เราก็มีแผน2แผน3ต่อไป ขั้นตอนการกระตุ้นไข่ก็มีความกังวลเหมือนกันแต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีก็สำหรับเทคนิคของมี่นะคะก็คือให้สามีฉีดให้แล้วเราก็เล่นมือถือไปทำเป็นมองไม่เห็นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ผ่านไปฉีดทุกวันมันก็ชินค่ะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ เปลี่ยนแปลงเยอะเลยค่ะด้วยความที่เมื่อก่อนเราไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะตอนนี้ก็พยายามมาออกกำลังกายแล้วก็จากเมื่อก่อนจะติดกินจุกจิกกินขนมหวานกินแป้งเยอะอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ลดขนมหวานนะคะลดแป้งพยายามทานโปรตีนเยอะๆตื่นมานี่คือไข่ต้มก่อนเลย 3-4 ใบบางทีก็5 ใบก็เคยค่ะแล้วก็ทานผักผลไม้แล้วก็ปรับตัวเรื่องการนอนพยายามนอนให้ได้ขั้นต่ำ8 ชั่วโมงค่ะแล้วก็ทานวิตามินตาม list ที่สยามส่งให้เลยค่ะ วันที่ย้ายตัวอ่อนก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอ๊ยเนี่ยจะได้มารับลูกแล้วแบบสิ่งที่เราฝันมาตลอดอะไรเงี้ยก็แบบใกล้เข้ามาเรื่อยๆสวดมนต์ไหว้พระมาเยอะเตรียมของเล็กๆมารับน้องด้วยค่ะพอเข้ามาก็รู้สึกอุ่นใจค่ะเพราะก็คุ้นเคยกับพี่พยาบาลที่นี่แล้วแล้วก็ที่นี่ก็ดีมากเลยให้สามีเข้าด้วยได้หรือว่าให้คุณแม่เข้าด้วยได้แล้วก็มีคนดูแลเข้าไปด้วยค่ะก็ได้เห็นบรรยากาศในการย้ายมีภาพตัวอ่อนก่อนละลายหลังละลายเปรียบเทียบให้ดูมีเห็นหน้าจอทุกอย่างคือได้เห็นทุกขั้นตอนเลยค่ะก็ประทับใจแล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ ค่ะก็ การมาทำที่นี่นะคะก็ทำให้มี่ได้ตัวอ่อน3ตัวที่ผ่านโครโมโซมนะคะทุกตัวก็คือเป็นเกรดที่ดีหมดเลยรอบแรกที่เราย้ายไปเนี่ยเราก็ย้ายตัวอ่อนเกรด AB ไปนะคะซึ่งผนังทุกอย่างคือทุกอย่างมันก็ดูราบรื่นดีอะค่ะก็ตอนนั้นมี่ก็ดีใจมากที่รู้ว่าติดเพราะว่าด้วยความที่แบบเราเป็นคนที่ลองมานานใช่ไหมคะผ่านที่ตรวจมาแบบเป็นร้อยอันแล้วอะค่ะเพราะเราเช็คมาตลอดแล้วพอแบบวันหนึ่งขึ้นเป็น2ขีดครั้งแรกเราก็ดีใจมากแล้วอยู่ดีๆแบบว่าค่า HCG น้องตกไปก็ตอนนั้นก็เสียใจพอสมควรค่ะ ก็มีตั้งหลักมานิดนึงตรงที่ว่าเราก็ยังโชคดีที่เรายังมีตัวอ่อนอีก2ตัวให้ลองแผนใหม่อะค่ะ ค่ะคือตอนนั้นมี่ก็แบบก็ใช้เวลาเยอะพอสมควรเพราะแบบด้วยความที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วแบบพอเราได้ท้องเราก็ดีใจสุดๆแล้วอีกวันหนึ่งก็คือแบบพลิกสถานการณ์ไปเลยอะค่ะมี่ก็พยายามตั้งสติถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คุยกับเพื่อนๆที่แบบมีปัญหาเดียวกันเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากแต่ว่าถ้าเราคุยกับเพื่อนๆในกลุ่ม ICSI ด้วยกันเนี่ยก็จะรู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็เกิดขึ้นได้บ่อยกว่าที่เราเข้าใจกันมากๆเลยค่ะก็พยายามต่อไปแล้วก็จะเจอตัวที่ใช่ค่ะแล้วคือตอนนั้นก็คือมี่ก็ได้มีการเข้ามาปรึกษาคุณหมอต่อนะคะพูดจริงๆว่าแบบช่วงแรกก็มีลังเลเหมือนกันว่าจะยังไงกับแผนต่อไปดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาคุยกับคุณหมอคุณหมอก็ชี้ให้เข้าใจว่าปัญหารอบแรกมันเกิดจากอะไรแล้วรอบ2เนี่ยคุณหมอมีทางที่จะช่วยในการส่งเสริมไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกยังไงหาทางดักให้ทุกทางอะค่ะมีทางเลือกให้มี่เยอะอะค่ะว่ารอบ2เราจะทำยังไงให้ดีขึ้นให้ผลลัพธ์แตกต่างจากเดิมค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะมี12 อาทิตย์แล้วค่ะ แล้วก็ผ่านการตรวจนิฟทุกอย่างปกติดีค่ะ น้องแข็งแรงดี รู้ว่าท้องก็ดีใจมากแล้วนะคะ moment ที่แบบต่อมาได้อัลตราซาวด์ได้เจอหัวใจเขาได้เห็นเขาขยับตัว ได้เห็นเขาตัวใหญ่ในแต่ละครั้งแบบมีความสุขมากเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบทุกอย่างที่ผ่านมาเข็มฉีดยากี่เข็มแบบไม่กลัวเลยค่ะ ตอนนี้แบบไม่มีอะไรที่ทนไม่ได้แล้ว ก็อาจจะมีแพ้ท้องนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าคุ้มค่ะ โอ้ยคำถามนี้ร้องไห้นะ <laughs> ก็อยากจะขอบคุณคุณหมอสุรชัยนะคะ คุณแก้วคนดูแล แล้วก็พยาบาลทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนที่นี่มากๆเลยนะคะ คือ อยากจะร้องไห้เลย คือแบบว่า แบบทุกมันก็มีทั้ง moment ที่ดีใจมีความสุขแล้วก็ moment ที่เสียใจนะคะ แต่ว่าทุกคนที่นี่ก็ทำให้มี่ผ่านวันที่ยากๆไปได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ ทำให้สมหวังนะคะ แล้วก็ฝันร้ายทุกอย่างผ่านไปแล้วค่ะ โอ้ยไม่อยากร้องไห้เลยขอเอาไหมขอบคุณค่ะ
ได้โอเคงั้นวันนี้ขอขอบคุณคุณมีมี่มากนะคะยังไงขอให้คุณแม่แล้วก็น้องสุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยอายจังเลยเอาใหม่ได้
Hello, Swadika. My name's Jonathan Rowling, and my wife is Nisanat Rowling, and we are recent patients of Siam Fertility Clinic. And I was asked to kind of share our journey throughout the entire process that I'm sure a lot of you are going through as well. And like a lot of you, sure, it's a very, very long and arduous process. It took us a couple years, starting in New York, going to Bangkok, going through multiple doctors, and I can't tell you how lucky I feel that we found Siam Fertility Clinic and Dr. Surachai. Other doctors were okay, but I always felt that Surachai, one, he was always honest with what was happening, what we should expect, gave realistic expectations, and then he always had a plan. So I always felt that there was direction, and even though there's ups and downs in the process, we always knew where we wanted to go and how we were going to get there. And sort of my process through, or my role throughout the entire thing. Obviously, my wife, had it the hardest, but for me as a husband, it's a lot of going to the doctor, doctor visits, going to ultrasounds, helping my wife, with injections and medication and what have you. And there's a lot of hits and misses, and eventually, finally, a couple years into it, my wife is finally pregnant, past her first trimester, and we graduated from Siam Fertility Clinic. And I just wanted to say that, All of the hard work, all of the emotional stress that you go through, it's all worth it once you see your baby's heartbeat for the first time. It's a truly, truly magical moment, and I feel so blessed that we had a doctor like Surachai that's so skilled and knows what he's doing, because I know without his help, maybe we would not have gotten there. So, to the doctor, thank you, ขอบคุณครับ. To all the people working there, thank you as well. It's just been such a great experience seeing all these people and how hard they work and how hard they try to make you feel comfortable throughout a very, very painful process. So, ขอบคุณครับ again, and to anyone thinking about IVF in Bangkok, I cannot recommend Siam Fertility Clinic enough. ขอบคุณครับ.